ที่เขาใส่ชุดเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็เขาใส่ไอหัวแหลมๆ
Do that one dance, baby. That one dance.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับน้องคำพองกับน้องหอมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คือเรายังชุดเดิมอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งไปเชียงลาบมานะคะ ไปเชียงลาบแล้วก็ ญาติๆนะคะ ญาติๆของเรานะคะเขาก็มาแวะหาเพื่อนๆเขาเนาะคือเป็นในหมู่บ้านอย่างของ มุเซอร์นะคะ
เออค่ะค่ะ
อาขาเนี่ย เป็นหมู่บ้านชาวอาขานะคะ แล้วก็คือเราเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็เห็นคนในหมู่บ้านนะคะเขาเล่นอะไรกันไม่รู้นะคะ ที่เป็นลูกดำๆอ่ะภาษาไทยเขาเรียกยังไงไม่รู้แต่ภาษาไทยเขาจะเรียกว่าหมักนิ่นเหรอ
มันนิ่ม
หมักนิ่มอ๋อหมักนิ่มนะคะ ที่เขาเล่นกันนะคะ มีทั้งเด็ก มีทั้งเด็กแล้วก็มีทั้งผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเนาะว่าเขาเล่นกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ไปพ้องไป ข้างหน้านี้นะคะ มีทั้งสาวๆแล้วก็มีทั้งผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาเล่นกันนะคะ แล้วเราก็มาดูนะคะ ว่าเขาเล่นอะไรยังไงกันเนาะ <laughs> นี่นะคะ ดูวิธีเขาเล่นกันเนาะว่าเขาเล่นกันยังไงนะคะ ซึ่ง นี่เขากำลังจะโยนมาแล้ว คือ เขาเล่นยังไงไม่รู้นะคะน้องหอมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะคะ เห็นที่ตั้งอยู่ตรงนี้คือที่เขาเรียกว่าหมักนิ้มหมักนิ้มใช่ไหมคะบ้อง เราก็มาดูเขานะคะ มีคนเล่นเยอะมากนะคะ ดูมีความสุขกันดีเนาะคือรวมตัวกันดีมากเลยอ่ะ นี่เหลืออีกลูกเดียว <laughs> ดูแล้วเหมือนมีความเหมือนสนุกมากเลยนะคะ น้องคำพองอยากเล่นนะคะ แต่ว่าไม่กล้าเข้าไปนะ <laughs> พองอยากเล่นไปขอเขาเล่นสิ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะ นี่ไง นี่นะคะเขาโยนมาแล้วก็เล่นยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ยเหลืออีก2ลูกแล้วจะเอ้ย อ้าวพ้องรวมแล้วอย่างมันขึ้นตังขึ้นใหม่ล่ะ
เราโซนนี้แค่อันล่มต้น
อ๋อ นั่น เฮ้ยเจ๋งเหลืออีกลูกเดียวจะชนะแล้ว น้องคำพองบอกว่าต้องโยนให้โดนทีละลูกนะคะถ้าโดนสองลูกพร้อมกันถ้าโดนสองลูกพร้อมกันนี่คือถือว่าฟาวนะคะ โอ้ยมีความสุขอย่างเลยชนะแล้วนะคะ อยากไปเล่นนะแต่ว่าไม่กล้าถามเขานะคะ เฮ้ยเจ๋ง ไม่เข้าใจนะคะบางทีเขาก็อยู่ใกล้บางทีก็อยู่ไกลนะคะไม่เข้าใจว่าเขาเล่นกันยังไงเนาะ เฮ้ยไม่โดน แต่ทำไมคนนี้อยู่ใกล้จังเฮ้ยไม่โดน โอเค ตอนนี้นะคะทุกคนน้องหอมคุยกับเขาแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปลองโยนดูนะคะว่าจะเล่นเป็นไหมเนาะเดี๋ยวมาดูน้องหอมเล่นกันนะคะว่าจะโยนแล้วก็จะไปโดนลูกไหมนะคะรอลุ้นกันนะคะ น้องหอมจะมาโยนดูนะคะว่าจะโดนไหมนะคะ เร็วๆแหละ ว้ายโดน เฮ้ยไม่โดนไกลแล้ว เฮ้ยไม่ได้พี่เปียวเปียว เฮ้ยไม่โดนเล่นไม่เป็นนะคะทุกคนเล่นแค่นี้ก็พอแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับบ้านก่อนนะคะเพราะว่าญาติมาเรียกแล้วนะคะเพราะเราต้องกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าใกล้จะมืดแล้วนะคะเมื่อกี้ฝนตกด้วยนะคะตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ ไปค่ะคือ เกมอะไรก็ไม่รู้นะคะคือว่าน้องหอมไม่เคยเล่นนะคะแล้วก็เล่นยังไงก็ไม่รู้เนาะแต่ก็เลยไปขอเขาเล่นดูนะคะก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะน้องหอมกับน้องคำพองนะคะเราก็ได้มาถึงที่วัด อย่างก็ วัดธาตุหัวน้ำนะคะธาตุหัวน้ำนะคะของ
แต่คน
ในท่าเดื่อเมืองเดนนะคะแล้วก็ได้มาเที่ยวชมที่นี่นะคะแล้วก็น้องหอมจะมาถ่ายทำให้ PFC ดูนะคะว่าวัดที่นี่นะคะคือสถานที่ตรงนี้นะคะกว้างมากนะคะแล้วก็มีแต่วัดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่าที่จริงอ่ะคือเมื่อกี้นะคะน้องหอมกับน้องคำพองเนาะเราก็ได้ไปที่ หมู่บ้าน มูเซอร์หรือว่าอาขาพ้อง
มูเซอร์
มูเซอร์ใช่ไหมเราได้ไปแล้วก็ไปเล่นไอ้ลูกหมักนิ่มนะคะเราไปเล่นอันนั้นแล้วนะคะคิดว่าจะกลับบ้านแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่กลับนะคะคือเขามาต่อนะคะเราก็ได้ไปเที่ยวต่อเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวน้องหอมกับน้องคำพองนะคะเดี๋ยวเราจะ พาพี่ FC ไปเที่ยวดูนะคะวัดตรงนี้ก็กว้างมากนะคะแล้วก็สวยมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนเนาะเพราะว่าไม่ใช่วันพระนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้น้องหอมจะพาเดินดูรอบๆนะคะคือกว้างมากวัดก็ใหญ่มากเลยนะคะไปชมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ตรงนี้นะคะ เห็นสถานที่ตรงนี้ไหมคะ คือมีแต่พระ มีแต่พระพุทธรูป แล้วก็มีแต่วัดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า ธาตุหัวน้ำเนาะพ้อง ธาตุหัวน้ำนะคะ กว้างมากนะคะ แล้วก็คือ ตรงนี้นะคะ ทุกๆปีเขาก็จะจัดงานกันนะคะ วัดตรงนี้ก็น่าจะเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์อยู่มั้งนะคะ ไม่รู้ เพราะว่าทุกๆปีนะคะ ที่เขาจัดงานกันนะคะ ก็จะมีนักร้องนะคะ นักร้องไทยใหญ่นะคะ คือจะมาร้องที่นี่ทุกปีเลยนะคะ คือที่ที่อื่น มีงานแบบนี้คือยังไม่มีนักร้องมาเลยนะคะ แต่ว่าวัดที่นี่มีนักร้องไทยใหญ่มาร้องทุกปีนะคะ เห็นไหมคะทุกคนสวยมากเลย รู้สึกเหมือนเป็นวัดโบราณยังไงก็ไม่รู้เนาะมั้ง
เออ
มันเหมือนหนังแบบมันเหมือนในหนังอะร้องอะเนาะพ้องเนาะ
เออ แต่ก็มัน ว่างลำนำเลย แต่มันว่างหนึ่งดีก็เลย
เนี่ยโอ้ กว้างมากเลยนะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ
แบบมันเก่าๆไว้เนาะ
นี่
โบราณ
ใหญ่มากเลยนะคะ วัดตรงนี้ใหญ่มากจริงๆ ข้างหน้าตรงนี้ก็มีนะคะ ทำไมมี เขาเรียกยังไงอ่ะ มีวัดเหรอ ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ ในล้อมวัดตรงนี้นะคะ คือเห็นไม่รู้กี่วัดนะคะ ข้างบนนู้นก็มีนะคะ ไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะคะ บนสูงๆนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าผู้หญิงเข้าไปได้หรือเปล่าเนาะ น้องหอมก็ไม่กล้าเข้าไปนะคะ คือจะถ่ายให้ดูแค่ คร่าวๆเนาะ นะคะ ตรงนี้คือ ประตูทางเข้าจะมีช้าง สามตาเลยนะคะ <laughs> รู้ว่าอะไรเนาะ ของบนเขียนอย่างไว้อะตั้งปุ่นนะ
เป็นนั่น
ตรงนี้นะคะมีภาษาไทยด้วยเขาอ่านว่าอะไรอ่ะ
นะ
อ้ำหมออามเหรอ ทองพระพุท
พุทธ
ธบาทเหรอ
เจ้า
พระพุทธบาท พระพุทธเจ้าเหรอ
พระพุทธเจ้า
ใช่ไหม อ่านก็ไม่ค่อยเป็นเลยบ้อง มีทั้งภาษาพม่าแล้วก็มีทั้งภาษาเขินแล้วก็มีทั้งภาษาไทยด้วยนะคะ
เอา
ตรงนี้ก็จะมีประตูไปอีกแต่ว่าไม่รู้ไปไหนเนาะ จะมีกองรูปกองนะคะ จะเป็นรูปกองไทยใหญ่นะคะ แล้วก็มีกองแล้วก็มีมองด้วยเนาะ มองนี่จะติดอยู่ข้างบนนะคะ มีกองมีมองแล้วก็มีฉิงด้วยนะคะ อันนี้ทางไปไหนไม่รู้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าวัดที่นี่เขา ทำยังไงกันแน่นะคะ แต่ว่ามีเยอะมากเลยนะคะ ข้างบนก็มีแต่ว่าไม่กล้าขึ้นไปนะคะ วัดที่นี่นะคะ จะติดกับภูเขาเลยนะคะ ทุกคนน่าอยู่มากเลยนะคะ ติดกับภูเขาเลยนะคะ แล้วก็ ข้างล่างนี้เป็นอะไรอีกอะทำไมเยอะมากเลยเนาะเขาพ้อง เหมือนบ้านคนแต่ก็ไม่น่าจะเป็นบ้านคนนะ
เหมือน ต่อมาอยู่
เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ อันนี้หลังนี้เป็นสีทองหมดเลยนะคะ โอ้นก็มีนะคะ เยอะมาก แล้วก็วิวก็สวยมากเลยนะคะ ทุกคนอยู่รอบๆคือมีแต่ภูเขานะคะ มากเลยนะคะ น้องคำพองเคยมาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเนาะ
ไม่เคย
หนูน้องหอมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะคะ วัดที่เนี่ยทำไมแบบมันดูสวยมากเลยนะคะ แล้วก็สถานที่ก็กว้างกว่าที่วัดลั่นต้องที่น้องหอมเคยไปอีกนะคะ กว้างแล้วก็มัน ยังไงอะรู้สึกหรูหรากว่าที่นั่นอีกนะคะ แต่ทำไมที่นี่น้องหอมไม่รู้จักเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าที่นี่เขาศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่ายังไงไม่รู้นะคะ เห็นข้างหลังน้องหอมไหมคะ อันนี้สวยมากเลยนะคะ เหมือนเราดูในหนัง ละครอะไรอะที่ เขาเรียกยังไงอะหนังอะไรอะเพราะ <laughs> หนังอาลองอะนะบนห้องเจือ <laughs> พูดไม่เป็นนะคะ
ไม่รู้
หนังเมื่อก่อนอะที่เขาใส่ชุดเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็เขาใส่ไอ้หัวแหลมๆด้วยนะคะ หนังอะไรไม่รู้ที่เขาเรียกกันเนาะ <laughs> เนี่ยคือข้างหลังน้องหอมอะวิวสวยมากเลยนะคะ ตรงเนี้ย ตอนนี้นะคะเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวน้องหอมกับน้องคำพองจะมาหาถ่ายทำที่นี่อีกทีนึงนะคะ เพราะว่า คือยังเดินไม่ทั่วเลยนะคะ ทุกคนทำไมมันกว้างอย่างนี้ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าน้องหอมยังไม่เคยมาเลยนะคะ ที่นี่อ่ะรู้สึกว่าโอ้โหหรูหรามากเลยนะคะ วัดก็สวยมาก สวยไหมพ้องสวยเนาะ
อืม ใหญ่
นะคะ ดูนะคะตรงเนี้ย สวยมากเลยนะคะ แต่ว่ามองคงไม่เห็นมองไม่เห็นสุดนะคะ คือยังเดินไม่ทั่วเลยนะคะ
พูดไม่ได้
เดี๋ยวเราสองคนจะขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านก่อนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหอมด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องหอมนะคะ แล้วถ้าใครอยากให้น้องหอมมาถ่ายทำที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราสองคนก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย